สวัสดีค่ะ เอิญเองนะคะ ก็ไม่ได้ เจอหน้ากันนานเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาลองตัวนี้นะ พ่อเอามาให้เดี๋ยวลองหยิบมาให้ดูสักหนึ่งซอง นี่นะคะ เป็นพาสต้าคลาสสิกคาโบนาร่า รสเบคอนแฮมนะคะ คุณพ่อเอามาให้นะคะ เดี๋ยวจะลองกินดูแต่ตอนนี้ ขออนุญาตไปต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ คือหิวมากเลยไม่มีอะไรกิน แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้ มีแต่ข้าว ไข่ก็ไม่มี ไข่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า น่าจะเห็นแป๊บๆนะ เดี๋ยวขอตัว ต้มน้ำก่อนนะคะ นะคะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เอิญก็จะมาแกะเส้นรอเลยแล้วกันนะ นี่มันมีสองซองนะคะ ก็คือ ซองหนึ่งก็คือเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็อีกซองหนึ่งเป็นเส้นนะคะ เดี๋ยวรอ ให้น้ำสุก ให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ เราก็จะมาเติมน้ำร้อนกันนะคะ เอาพอท่วมนะ เพราะว่าต้องไปเทออกอีก เสียงเอิญเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ นะแช่ไว้ก่อน5 นาที เดี๋ยวกลับมาใหม่ นะจ๊ะ ค่ะ อันนี้ก็แช่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาใส่ เครื่องปรุงกันนะคะ คือพยายามแกะอยู่นะคะตอนนี้ ได้แล้วก็ เทลงไปเลยนะคะ สั่นก็ขออภัยด้วยนะ เราให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำการบ้านจนลืมแล้วค่ะ ว่าอะไรเป็นอะไร นะคะ ไม่ได้ถือขากล้องด้วยวันนี้ ไม่สะดวกถือ ก็จะพยายามคน แล้วก็มาชิมกันนะคะ ขออนุญาตไม่เห็นหน้านะคะ พอดีถอดเสื้อออก ร้อนมาก นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไง ใช้ได้อยู่ค่ะ คล้ายๆแบบของสดแบบที่ไปกิน ในร้านนะคะ มันอาจจะติดเค็มนิดๆนะคะ เพราะมันอาจจะติดมือเอิญนะ แต่ถือว่าค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะคะ ก็ สำหรับคนอร์ตัวนี้ หาซื้อได้ที่เซเว่นก็มีนะคะ จำไม่ได้ว่าซองกี่บาท 29 บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วมันมีเป็นถ้วยคัพด้วยนะ ถ้วยคัพก็ที่เซเว่นก็มีนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนเช่นกันนะคะ ก็ แต่แน่นอนว่าเซเว่นก็มีนะคะ ไปหาลอง ซื้อลองชิมได้ไม่ได้มีรสเดียวนะคะ แต่ว่าวัน นี้ได้มาเป็น แพ็ค3ซอง ก็เลยมีรสเดียวนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้ไปแค่นี้ ไปกับ นี่ แพนกล้องเข้าไป แพนออกมา สีมันซีดๆนะมันก็ไม่ได้น้ำเยอะอะไรเทน้ำออก หมดเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ